การวางแผนกลยุทธ์องค์กรก็คือการวางแผนการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดภายในองค์กร โฟกัสกับงานที่มีความสำคัญมีมูลค่าเพิ่ม หากท่านสนใจแนวคิดนี้ ขอแนะนำหนังสือ Power SWOT Matrix กลยุทธ์ตาราง แปด ช่องทำน้อยได้มากครับ ซึ่งเรียบเรียงมาจากประสบการณ์ตรงของผม จากที่เคยเป็นผู้บริหาร นำทีม วางแผนกลยุทธ์ธุรกิจ และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการวางแผนกลยุทธ์องค์กรและ OKR ให้กับทั้ง ภาครัฐและภาคธุรกิจหลายแห่งครับ เนื้อหาหนังสือมีทั้งหมด สิบสี่ บทที่เข้มข้นครับ แต่คลิปนี้ขอนำเสนอบทที่ แปด เป็นตัวอย่าง บทที่ แปด เป็นเรื่องของกรณีศึกษาการใช้ตาราง แปด ช่องวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจ โดยเป็นบริษัทสมมุติ สิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ก็คือ การวางแผนกลยุทธ์เชิงรุกทำอย่างไร กลยุทธ์เชิงสยบ กลยุทธ์แก้ไขและกลยุทธ์ตั้งรับครับ ได้ศึกษาจากตัวอย่างที่ลงในรายละเอียด หนังสือพิมพ์สี่สี ราคาปกติ เก้าร้อย บาท แต่เนื่องจากอยู่ในช่วงที่ดำเนินการจัดพิมพ์ ถ้าท่านสั่งจองล่วงหน้าก็จะเหลือราคาเพียง เจ็ดร้อย บาท หมดเขตวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าท่านสนใจเป็น อีบุ๊ก ก็จะเป็น Interactive e-book ซึ่งมีลิงก์สามารถกดเชื่อมไปดูวิดีโอได้เลย ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาสแกน คิว อาร์ Code เราคาดว่าจะส่งหนังสือให้ท่านได้ภายใน วันที่ไม่เกินต้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ หากท่านสนใจก็ตามรายละเอียด นี้เลยครับ